ได้ยินเสียงไกลๆจากเลมาแต่ตรงนี้ เอมตี้ รอฟังเสียงอยู่ครับ
แล้วนั่งรอกันอยู่ริมรั้วอย่างนี้ ยังไม่เห็นใครเหมือนกันนะคะสำหรับเอ็มตีนะแต่เป็นวาร์ปคิวคิวแล้วโดนระเบิดสะเก็ดระเบิดจากลีมามาก่อนค่ะ
ครับโผล่มาแล้วแต่โผล่มาเขาไอหัวเลยเอมตี้ต้องถอยมาปั๊มยากันก่อนฮะ
เลือดเหลือเก้าเลยทีเดียวนะคะ แต่ข้างหลังเขาวิ่งไล่กันมาแล้วสองคนนะ เป็น number one นะ กระโดดมาทางนี้ยังไงสเปรย์เข้าไปก่อนหนึ่งที่เอ็มตี้ reset กลับมาทันนะคะแล้วเป็นเอ็มตี้เปิดน็อกนำคิวมาได้และ
เอ้า
double knock ใส่ number one ไปด้วยค่ะ
เมื่อสักครู่ครับ number one เหมือนจะ ระวับคิวคิวจังหวะนี้เปิดน็อกเซลดำไปได้เอาเลยครับคดีพลิกแล้ววับคิวคิวพยายามสเปรย์ไปแล้วขาดอีกนะเดี๋ยวเราเรียบร้อยครับ เอ็น อาร์ เอ็กซ์ Esport ออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบหกที่สิบหกนะเป็นการย้ำชัยของ Concentrate ฮะ
ใช่ค่ะแล้วเจ็บๆมาก่อนด้วยนะสำหรับทางบอทซุกส่งกระสุนมาทักทาย
ตี เปิดนี่เห็นเห็นแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ตกไปวัดหนึ่งนัดที่บาสซี่เปิดน็อกธนาทิพย์มะ ถามจริงอีกนัด
เขามี one tap เราก็มี one tap เหมือนกันนะนายมาร์ตี้บอก
อีกนัดเพื่อนเรียบร้อยนะสองนัดของไดมาสซี่
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ช็อกครับจากได้เปรียบครับชาร์เปอร์คาเดมี่แต่ไดมาร์ตี้ส่งให้ครับกลายเป็น one on one และ on one เนี้ย
เลือกเดินตอนนี้มีโอกาสเหมือนกัน
และเนมาตี้เหมือนจะเดินมาเคลียร์สแกปปี้เลย
โอ้ยเรียบ
อุ้ย
เรียบร้อยเป็นชาร์เปอร์คาเดมี่จบไปก่อนเป็นอันดับที่สามแล้วดักทันดิมาตี้โหดมากสองห้าสี่แปดมาเคลียร์ให้นั่นเองค่ะ
แล้วตรงนี้ยังไงจะไปวัดการขอวัดคมไปติดหัวไปแล้วสุดท้ายแล้วมีหยิบ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม คู่ใจเดินใส่แกนเน่ลูกนี้เติมไปก่อนหนึ่งลูกแล้วโอ้โหลงไปเดี๋ยวมันตีบอกลงไปขอหากำบังหน่อยอะโอ้โหเดี๋ยวแกนเน่โดน ตรงนี้ลัคกี้จิวครับเริ่ม set smoke แล้วเหมือนกันแล้วดิมาซี่ได้ position ที่สวยกว่าอยู่กลางวงแถบในพื้นที่ high ground ลัคกี้จิวโดนวงบีบไล่หลังแล้วออกมาตรงนี้วัดกันแล้วลัคกี้จิวทำได้ จิวยังไงวะคมวะคมซ้ายขวาขวาแล้วเรียบร้อยครับยี่สิบเก้า สิบเอ็ด kill อะเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่อะต้องบอกว่าต้องขับรถ move หนี blue zone กันมาก่อนนะแต่ตรงนั้นมีคอนเซนเทรตที่รอรับอยู่
โอ้ยแล้วเอ็กซ์คลูเซีย
ตอนน็อกไปแค่คนเดียวอะ
แล้วเอ็กซ์คลูเซียตรงนี้ทีมเลยเห็นเอ็มตีด้านในวัดกัน โอ้โหชุดเดียวครับหายเลยเอ็มตีตรงนี้คมจัดจัดเอสคูลูเซีย จำเป็นต้องเลือกตีแล้วตรงนี้ตัดสินใจตีคอนเซนเทรตลงนั้นเปิดน็อตท็อปปี้ไปแล้วเหมือนอินเทนจะแจมอินเทนอู้หันหน้าแบบนั้นเหมือนจะไปหาทางด้านของโกลเด้นแคทแหละครับแล้วธนวัฒน์ตังเดินมาตรงนี้ด้านหน้าเสาดันเสาโยนไปเข้าหัวหายเลยครับเม็ดเดียวแล้วเรียบร้อยครับไม่ไทยแลนด์สิบคิว แปดสิบสองล้อตรงนี้ไปกันนะแชมป์ติโยแชมป์ติโยบอกไปเพื่อนทีมทีมเราเลือกทีมมาบ้านหลังนี้ไม่มีใครโดนแกลเน่มันจะอยู่เหมือนกันพิจิเกอร์เปิดน้องพีเจเคไปได้ไอเจเคเหลือคนสุดท้ายยังเล่นได้ครับแล้วตรงนี้แกเน่ของบอลลิกเปิดน้องอาเล็กไปแล้วแกลเน่อีกหนึ่งลูกเกือบน็อกแชมป์ติโยแล้วแกลเน่ของพิมพ์ตามครับเปิดน้องอาบดุลดามาไปเลยโอ้แล้วตรงนี้เราไม่ตัดครับเปิดน้องเชนที่เคเคไปได้เหมือนกันแล้วเรียบร้อยสามแกลเน่สามน็อกจากฟอเรสเกมวิ่ง โอ้ออนไฟล์ตัดแล้วแกลเน่มาตรงนี้พอสเตอร์ไม่โดนแล้วเขาแกลเนตสวนมาสอรตักสอรตักเพื่อนสวนไปหายเลยครับพอเตอร์แต่แกเนตที่ตกมาน้องสอรตักไปเหมือนกันบอลลิกพยายามที่จะมองหาไกลกับเพื่อนกับบรูโซที่บีบมาเรื่อยๆแล้วมาสเตอร์เปิดน้องแดดดี้พีนายคนสุดท้ายชอปเปอร์แล้วฟอเรสบอลลิกบอกเฮ้ยเพื่อนไปแล้วครับผมตรงนี้
และมี option อะไรโถมเข้าใส่ให้หมดนะปาไฟปาแฟดปาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งร้อนทั้งขาวแล้ววิ่งเข้าใส่เลยสำหรับบอลิก สาม เอ็กซ์ แอล จังหวะนี้ยังไงสเปรย์เข้าไปก่อนหนึ่งชุดยังไม่เห็นค่ะและเหลือคนสุดท้ายเป็นชอปเปอร์ ชอปเปอร์
เดินใส่เห็นมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ Forest Gaming สิบสอง คิว
อะไรครับไฟบริเวณบ้านคู่ตัวนี้ครับน็อกอยู่สำหรับอินเดียดิสปอร์ตแล้วเหมือนเพื่อนจะมาเติมตรงนี้เต้น้อยพยายาม โอ้แล้วเล่นอยู่ในโลกนะทำไมเปิดน็อกลีซี่เอ็กไปจากระยะไกล
อุ้ย
นะฮะแล้วทว่าสั่งจังหวะนี้เปิดน็อกแก้มยุ้ยไปเอาแล้วครับเต้น้อยคนสุดท้ายโดนยิงมาเลือดแล้วอยู่ติงติงเอ็กคูเซียบอกว่าเจ็บแล้วเพื่อนต้องไล่เอา
เดี๋ยวอีกชนะหนึ่งครับซีบิดชนทางด้านของตวิเลนไป พี เจ เค ไปเทรดทางด้านของทวิซีเบกมา พี เจ เค ได้ทางด้านของทันเดอร์ฟีและเจของผมลาขับรถมาไม่ได้ดูรถเต้น้อยครับโอ้โหตรงนี้
แคทเหมือนจะมาแจมใกล้ๆฮะบริเวณซ้ายมือ
ยับแล้วตรงนี้ยิงกดมาไม่น้อยเสิร์ฟให้ชุดเดียวเปิดน็อกบักหนึ่งที่อยู่บ้านไกลๆเรา แล้วตรงนี้วัดโอ้โห
เอาละบอลที่จังหวะนี้ไปน็อกทางของจอยจัดไป
แหมดีแล้วที่คุณปล่อยตรงนี้แล้วบอสซี่ตรงนี้ยังไงต่อขาวบอสซี่ขาวตรงนี้แล้วบักหนึ่งวิ่งใส่ทามวิ่งไม่ค่อยดีแล้วสเปรย์ไปยังไงบักหนึ่งเปิดน้องบอสซี่ไปได้กูเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแล้วบอลหนึ่งขึ้นมาแล้วเรียบร้อยสวัสดิ์ปิดงานเจ็ดแปดเก้าจอนจ้าโดนเจ็ดขอบคุณล่าเก็บงานออกไปวันนี้บอลเกมอันดับที่สี่ครับ
MiTH เสียเปรียบเหลือเกินนะพาราแลกตรงนี้กระโดดเห็นแล้วเลือกที่จะทำแกเน็ตปาเข้าไปพาราแลก
เอ้ยลงนานบอกเพื่อนลุกเพื่อนแล้วตรงนี้มาแลกเปิดน้องเจขอบป๊อปปูล่าลงนานลุกขึ้นมาพาแลกเห็นตัวแล้วแกลนเนตลูกนี้แม่นๆหรือเปล่าเติมมาลุกลงนานเกือบไม่ทันครับเลือดเหลือห้าสิบต้องวิ่งถอยกลับมาต้องทิ้งเจขอบป๊อปปูล่าเธอวิ่งไปด้านนี้จะเจอกับไดคาร์บอนแต่ว่าพูดถึงไกลอาจจะยากครับลงนานตรงนี้ลุกมาเรียบร้อยเลยครับพาแลก้
โอ้โห โอ ย
เม็ดเดียวฮะคนลุก
ขนลุกเพราะว่าพาราแลกยิงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คนลุกเพราะปวดขี้แล้วต้องกลับไปห้องน้ำตรงนี้
แม่ตรงนี้ก็มานะครับปวดท้องแม่ ใช่ครับเหมือนจะเดินเทรดสามแต่จะรู้หรือเปล่าว่าวิชชี่ตรงนี้อยู่บนหลังคาอีกหนึ่งช็อปไปเปิดน็อกดีออนไปแต่ตรงนี้วิชชี่เปิดน็อกแล้วดับเบิลน็อกของดูรามันแชมเปี้ยนย่อไป นะครับเป็นดับเบิลน็อกแล้วตรงนี้ลามูสพยายามจะเป็นแล้วลามูสที่เปิดน็อกทางด้านของยูฟ่าไปเอาเลยครับจะเก็บสี่แล้วเป็นทางด้าน
อุ้ย
อุ้ย ลามูสนะเก็บงานดีไวซ์ซีไม่ออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบสี่ฮะสี่คิวคนเดียวของลามูส
คนเดียวก็เสียวได้นะคะหายกันหมดเลยทั้งทีมนะคะสำหรับทางลามอสนะ
อีทวิตี้นายบอกว่าผมไม่ยอมนะแต่ ไอ เจ็ด เค ถ้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนจะไปชนกับ MiTH ที่เพิ่งมูฟมา
และเรียบร้อยอีซ่าหาอะไรนะคะไปเปิดน็อกแคมติโยแล้วพีเจเคขับรถซ้ำทันทีค่ะอับดุลรามันเปิดน็อกอีซ่าหาอะไรเทรดกันมาแล้วกับสวิสเลตนะไปน็อกอับดุลรามันได้ค่ะขับกล้องไปน็อกพีเจเคได้อีกหนึ่งคนจังหวะนี้มีแก้มยุ้ยและเติ้ลตะลิติดนะคะไปอีกหนึ่งน็อกนะเจคอบล่าเปิดน็อกบอลลิกได้ค่ะรีเจนซี่เอ็กปิดงานเติ้ลตะลิติดและเรียบร้อยค่ะ ไอ เจ็ด เค นะถูกปิดไปก่อนเป็นอันดับที่สิบสองจากทาง Made in Thailand Academy นั่นเองค่ะ
แหมดิออนบอกว่าผมเพิ่งลุกขึ้นมาครับแต่พอเซอร์จังหวะนี้เหมือนจะไม่ให้ reset เลยบริเวณชั้นหนึ่งตึกทางขวาตรงนี้เอาแล้วระเบิดของพาราแดกไปน็อกเพื่อนไป อุ้ย
แล้วน็อกสองด้วยนะสำหรับแดดดี้พีนายคิคิกับโบเซอร์นะแล้วชอปเปอร์เปิดน็อกเดซี่มาได้ค่ะพาแหลกต้องกลับมาชุบเลยนะทำอะไรไว้ต้องชุบเพื่อนให้นะ
ใช่ครับและดีออนเมื่อสักครู่ เอ็กซ์ วัน เหมือนจะรู้ครับว่าเอาทางด้านชอปเปอร์บนน็อกเคได้ไปแต่ตรงนี้กระโดดออกมาไม่ได้ดูอะไรเอาแล้วเป็นทางด้านของ เอ็กซ์ วัน ออกจากเกมไปเป็นที่สิบหกฮะ ซี เจ็ด Academy เมื่อสักครู่เหมือนจะระเบิดทำให้ เอ็กซ์ วัน ตายใจหรือเปล่า ว่าตั้งแต่เริ่มเกมครับตรงนี้ครับบาร์บีคิวกับท็อปปี้อี reset กันอยู่ไม่ได้แต่ข้างหน้าเขา reset กันอยู่แล้วเป็นเอาคิวทำให้น้องลารุ่นใหม่เออคนหนึ่งเป็นเติ้ลครับท็อปปี้อีเปิดน็อกเติ้ลแต่ลิติดติดไป
ใช่แล้วกำเกเนตเข้าไปเลยทันทีนะแล้วปิดงานทันทีค่ะสำหรับวาฟคิวคิวปิดงานเตอร์ดิติดได้ค่ะยูฟ่าปิดงานพาแรกได้ค่ะใช่ค่ะแล้วข้างหลังมีบลูโซนบีบไล่หลังด้วยนะและเป็นยูฟ่ากับโลล่าค่ะจุ่มบลูโซนตายกันก่อน
ทีจังหวะนี้ยืนวัดให้ไปสี่นะดอกของรีซีเอ็กไปคมมาจากสกิซซี่ชีพยายามเดินแรงมาเลยแต่เขาโรเตทไปฝั่งซ้ายวิชชี่ชิปหาตัวหรือเปล่าวิชชี่แล้วโอ้ยแล้วสวนแล้วของแก้มยุยน็อกดาวน์ลงไปวิชชี่
ก่อนแล้วเหลือคนสุดท้ายสำหรับอินเทนนิสบอร์ดแล้วยังไงโอ้โหเลือดเหลืออยู่ติ่งเดียวขอมา confirm kill เป็นแก้มยุ้ยไปก่อนนะสำหรับวิชชี่
ใช่ครับแล้วโมแซกเอาแล้วบอลสามารถบอกนี้จังหวะนี้ไม่ต้องให้แต้มครับเอาจากเกมไปเป็นเดี๋ยวที่สามสำหรับอินเทนโมแซกจังหวะนี้หันสวนไปน็อกของจอห์นจัดมาได้ครับโมแซกข้างล่างตรงนี้เหมือนจะเหลือคนเดียวนะสำหรับลาเต้
ใช่ค่ะแล้วเปิดน็อกไปทันทีค่ะลาเต้เปิดน็อกเต้น้อยเซสตรองได้นะเดททอยเอ็กซ์ไปเปิดน็อกหกสี่บิตมาได้ค่ะจังหวะนี้เหลือคนสุดท้ายสำหรับเมดอินไทยแลนด์เป็นลาเต้วิ่งไล่ขึ้นมาและไม่
อุ้ย
confirm kill แล้วขอไปเอานี่เลยดีกว่าแก้มยุ้ยแล้วสเปนไปก่อนอีกหนึ่งชุดเรียบร้อยค่ะขาดเรียบร้อยได้ไปค่ะและซ้ำทันทีนะสำหรับเต้น้อยเซซองแล้วตรงนี้ปั๊มยาเลือดเหลือเก้าปั๊มทันไหมลาเต้ลาเต้
อุ้ย น่าจะไม่โอ้โห้
โอ ย ยังทันอยู่นะคะแล้วเป็นแชมป์ตินโยเปิดน็อกพีเจเคมาได้
เฟสที่ห้าอยู่ประมาณสิบวิดีครับจะอัปเดตไปเฟสที่หกครับไฟตรงนี้ต้องรีบเคลียร์ให้จบครับสามทีตรงนี้เขากล้องระเบิดไปนอกห้องของกายซุมิน
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้เหลืออยู่สี่ทีมสุดท้ายนะ Made in Thailand Academy ค่ะเหลือกันครบเต็มทีมสี่คนค่ะ ไอ เจ็ด เค เหลืออยู่แค่คนเดียวที่ Activate อยู่นะ Concentrate ค่ะเต็มทีมเช่นกันสี่คนค่ะและเป็น Armory Gaming เหลือกันอยู่สามคน Activate หนึ่งคนนอนน็อกค่ะ
กายสปินน็อกแล้วตรงนี้จังหวะนี้ต่อว่าตอนนี้เอาเอาให้ครับสิบคิวของคอนเทสนะคิลลิ่งสปีไล่เจเคออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สี่ฮะ
และยังค้ำกันอยู่นะสำหรับทางเข้ากล้องนะอับดุลรามันปาไฟปาระเบิดปาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปแต่เป็นเต่าวัชรินเปิดน็อกเข้ากล้องมาได้
ใช่ครับ แล้วแชมเปี้ยนดับเบิลน็อกคอฟฟี่กับเอ็มตีไปคนสุดท้ายของคอนเทรตที่ Activate อยู่ตรงนี้ และเรียบร้อยคอนเทรตออกจากเกมไปเป็นอันดับที่ สาม ครับ ตรงนี้ไฟสามที่ Activate หนึ่งของขอไปครับที่นอนน็อกอยู่ของ MiTH Academy และ Armory Gaming สี่ คนฮะ